สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวารหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอายังโคภควาสกเกสุวิหารติกปิดาวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวารหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยานุนะมยังปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามา อุปสังมิตวาภควโตสันนิเกปเตกะคาถาคาสยามาติอัตโหตาเทวตาเสยทาปินามะภรวาปุริสสัมมินทิตังวาปาหังปัสสาเรยปัสสาริตังวาพาหังสัมมินชายาเอวเมวสุทาวาเสตุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกัมมันตังอัทังสุเอกัมมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสี มหาสมโยปาวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธัมมสมยังทกิตาเยวาอปาราชิตสังคันติอัตโคปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสีตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนชุกามะกังสุสารติวาเนตานิขหิตวาอินทิยานิรักขันติปันทิตาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสี เชตวาปริ เชตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทคีลังโอหัจจามเนชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาเต อัตโคปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิมหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติเตอัตโคภควาภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคันตเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปนมาเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปนมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตาระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัตถสารุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวังพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจาสิโรกามนุกัสสามิยถาภูมาตถสิตาเยสิตากิริขปนังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลีนาโลมหังสาปิสัมมุโน โอทาตมนัสสะสุทาวิปัสสนามนาวิลาภโยมันจัสเตยตวาวเนกาปิลาวัตเวตโตมันติสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิสานาถภิกโวเตจะอาตาปมะกรุงสุตวะพุทธัสสะสะนังเตสัมปาตุรุหยานังอมนุสสานทัสสนังอเบเกสตมัทคุงสหัสสังอัตสะตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามาทัสุงอเบเกนันตมัทคุงทิสาสัพพาพุตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตตัวมันติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เยโวหังกิติสามิกิราหินุปุปโสสัตตสหัสสาวายาคาปุมากาปิราวัฏวาอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังจะสหัสสะหิมวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสะ ยาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเตเตโสรสะสหัสสายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตามัจจสตายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิโรราชาไคโกเวปุลสานิเวสนัง ปุโยนังสตสหัสสังยาคานังปยิรุปาสติคุมพิโรราชาไคโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตระโทปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณละโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโคกุเวโรตุรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธนัมมนาทั้งสุวาเนกาปิราวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวันจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิโตสหาจันทโนกรรมเสโทจักขินนุขันทุนิคันทุจาปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจักขันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพโรสุริยวาชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุพิโมทมานาภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคุณาวสานาคาเวสาราสหตจกากัมพราสตระอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตระทาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสารันติทิพาทิชาปกิสุทธาจักขุเวหายาสาเตวนามาชาปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานมาสี สุปันนโตเขมมกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัทวาหยันตา นาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังสุราสิตาภาตโรวาสวะเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาปิสมาสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจิสหสตันจาปริพุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันเนหิตวาปริงเสนังระหุงปัตตามุปาขมงสมัญโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทาวีจาเตโชวายโยตถาหมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยาสสาสหาเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจัเทวาสหาริจาอัสมาจัทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันธมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นาคตานิปุรากิตวะอาคูมันทวาราหกาวาสุนังวาสโวเสโทสโกปาคาโกรินทโกทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาภูสัพภูเทวาชรามเกสิคาริวะอาริธกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหรามาจะอจุตาจะเนชกาสุรยรุจิระอาคูอาคูอาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐภูหระโยเทวายเยจโรหิตวาสิโนภารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนตาเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคานาสาสหาโอทาตะขยหะปาโมฆาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธมัตตหาราคาจามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทาเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตการามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาภูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันนวายเยนะอคันทุงเยจันเยททิสาสหาปวุฒาชาติมาคีรังโอคติงกัมมนาสวังทะเคโมคาตรังนาคังจันทวาสิตาติตังสุภามมาปรมาโตจัปุตตาอิทิมโตสหสนังมาโรติโสจโสปะภาสมิติงวนังสหัสสะพมมาโลกานังมหาพมมาภิติตติอุปปันโนชุติพันโตปิสมากายโยยัสสสิโส ทัสเสทาอิสระอคูปเตกวาสวัติโนเตสัญจมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพภิกันเตสินเทเทเวสพมมะเก มาลาเสนาภิกามิปัสสะกันหาสมันทิยังเอถาคันหตาพันธถาราเคนะพันธมัตตุวสมันตาปริวาเรธามาวมุนจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเป็นสยีปานินาตระวังหัจจสรังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคทานายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังพุทโธสยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายาวาวกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสนังวิตาระเคหิปะกามุงเนสังโลมาปิอินชยุงสัพเพวิหิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ